ปรับสมดุลของฮอร์โมนได้นะคะ ก็จะช่วยส่งเสริมการลดน้ำหนักให้มีประสิทธิภาพได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ
สิวอาจจะขึ้นเยอะมากเกินปกติเนาะหรือว่าประจำเดือนมาผิดปกติมาช้ามาเร็วอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการควบคุมอารมณ์หรือพฤติกรรม หมอบายนะครับนายแพทย์พิจักษณ์ วงศ์วิศิษฎ์เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ชะลอวัยและเวชศาสตร์ป้องกันนะครับที่ ดับเบิลยู ไนน์ Wellness โรงพยาบาลพระรามเก้านะครับ
หมอไอซ์นะคะ แพทย์หญิงภัทรลดาฤทธิวงศ์ค่ะ เป็นแพทย์เวชศาสตร์ชะลอวัยและเวชศาสตร์ป้องกันนะคะ ประจำศูนย์ ดับเบิลยู ไนน์ Wellness Center โรงพยาบาลพระรามเก้าค่ะ
มีฮอร์โมนหลายชนิดเลยที่เราดูในซีรีส์เนาะฮอร์โมนวัยว้าวุ่นนี่เขาก็ไม่ได้เป็นตรงไปตรงมาแบบนั้นจริงๆแล้วมันคือการที่ฮอร์โมนทุกชนิดมันขึ้นสูงในปริมาณมากเลยเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าวัยรุ่นเนี่ยมันเป็นวัยที่มีการตอบสนองต่อสิ่งกระตุ้นสิ่งเร้าเนี่ยรุนแรงมากขึ้นในทุกๆมิติเลยมีความเข้มข้นสูงขึ้นเนื่องจากระดับฮอร์โมนเนี่ยมันกำลังเติบโตขึ้นเนาะมันมันมันกำลังเพิ่มขึ้นมาก่อนอายุสามสิบเนี่ยก็เลยถือว่าเราเป็นช่วงที่แบบเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วของฮอร์โมนเกือบทุกชนิดโดยเฉพาะฮอร์โมนเพศนะครับ
เรื่องของการลดน้ำหนักนะคะ บางครั้งเนี่ยถ้าเราปรับสมดุลของฮอร์โมนได้นะคะ ก็จะช่วยส่งเสริมการลดน้ำหนักให้มีประสิทธิภาพได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ คุณผู้หญิงหลาย ๆ ท่านนะคะ เข้ามาปรึกษาเนี่ยบางครั้งเราค้นพบว่าออกกำลังกายแล้วควบคุมอาหารแล้วนะคะ แต่ว่าสมดุลของฮอร์โมนค่ะ ที่เข้ามาปรับแล้วเนี่ยก็ได้ผลแล้วก็มีประสิทธิภาพได้อย่างดีค่ะ
ฮอร์โมนเนี่ยถือว่ามีความเป็นระบบที่มีความสำคัญมากต่อทุกๆระบบอื่นๆในร่างกายเลยนะครับตั้งแต่เด็กจนแก่เลยนะฮะทุกคนคงรู้อยู่แล้วแหละเรารู้สึกว่าเราต้องใช้ฮอร์โมนเนาะตั้งแต่เด็กเจริญเติบโตต้องใช้ฮอร์โมนในการที่จะทำให้ร่างกายเราเจริญเติบโตขึ้นมานะครับแล้วก็ฮอร์โมนก็ทำให้เรามี character มีลักษณะทางเพศนะครับแล้วก็มีความแข็งแรงของกล้ามเนื้อมีการเผาผลาญที่ดีมีความคิดความจำระบบการสืบพันธุ์นะครับแล้วก็ป้องกันความเสื่อมและความชรานะครับตั้งแต่เด็กยันสูงอายุเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นฮอร์โมนถือว่ามีความสำคัญในทุกๆช่วงวัยนะครับ
สำหรับเรื่องของฮอร์โมนกับผู้หญิงนะคะ เป็นของคู่กันเลยค่ะ โดยในแต่ละช่วงวัยนะคะ ก็จะมีความเกี่ยวข้องกับฮอร์โมนค่ะ อย่างเช่นในช่วงตั้งแต่เล็กเลยนะคะ วัยรุ่นเนาะ การเป็นสิว การมีประจำเดือนนะคะ บางครั้งก็เกี่ยวข้องกับฮอร์โมนนะคะ หรือช่วงก่อนที่จะมีประจำเดือนเรื่องของอารมณ์ เรื่องของความเหวี่ยง ก็เกี่ยวข้องกับฮอร์โมนค่ะ ทีนี้พอมาถึงในช่วงของวัยเจริญพันธุ์นะคะ ก็จะเกี่ยวข้องกับการที่จะอยากมีบุตรนะคะ หรือบางคนค่ะมีเรื่องของน้ำหนักตัวค่ะ ก็อาจจะเกี่ยวข้องกับฮอร์โมนได้ แล้วก็ช่วงหลังๆมานี้นะคะ เริ่มมีคนไข้นะคะเข้ามาปรึกษาว่า เอ๊ะ ทำยังไงดีนะคะ ถ้าจะหมดประจำเดือนแล้วเนี่ย เราจะป้องกันอาการในช่วงวัยหมดประจำเดือนได้ยังไง ก็เกี่ยวข้องกับฮอร์โมนอีกเหมือนกันค่ะ ในแง่ของเวชศาสตร์ชะลอวัยและเวชศาสตร์ป้องกันนะคะ ก็สามารถตรวจได้ในทุกๆช่วงอายุเลยค่ะ ขึ้นอยู่กับอาการที่มานะคะ หรือว่าการต้องการที่จะหาสาเหตุของอาการต่างๆค่ะ
แล้วแต่ปัญหาในแต่ละช่วงอายุนะครับ อย่างเช่นเด็กๆเนี่ยอาจจะมีมาตรวจฮอร์โมนด้วยปัญหาพัฒนาการไม่ตรงไปตามวัยนะครับ อาจจะพัฒนาการช้าตัวสูงช้า หรือว่ามีการเรียนรู้ที่ช้านะครับ หรือว่ามีการเผาผลาญผิดปกตินะครับพอโตขึ้นมาเป็นวัยรุ่นวัยเรียนเนี่ยก็จะเริ่มมีปัญหาอย่างเช่นสิวอาจจะขึ้นเยอะมากเกินปกติเนาะหรือว่าประจำเดือนมาผิดปกติมาช้ามาเร็วอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการควบคุมอารมณ์หรือพฤติกรรมการโฟกัสการตั้งใจในการเรียนรู้นะครับพออายุเยอะขึ้นมาในวัยทำงานหรือว่าวัยกลางคนเนี่ยก็จะอาจจะมีปัญหาอีกกลุ่มนึงเช่นปัญหาทางเพศเนาะก็คือเรื่อง sex health ความรู้สึกที่ผิดปกติไปนะครับเปลี่ยนไปน้อยลงหรือว่ามากขึ้นนะครับหรือว่ามีปัญหาเรื่องของมีบุตรยากจะเป็นอาการเหนื่อยเพลียมากผิดปกติก็ได้นะส่วนเริ่มอายุเยอะขึ้นในวัยเริ่มแบบใกล้จะหมดประจำเดือนนี้ก็มีปัญหาอีกนะครับมีปัญหาเรื่องของฮอร์โมนที่ลดลงก็จะเร่งความเสื่อมเนาะความแก่ในฝั่ง anti aging ก็จะมาตรวจดูสมดุลฮอร์โมนนะครับแล้วก็ปรับสมดุลฮอร์โมนให้ปกตินะให้ให้สมดุลดีขึ้นเพื่อจะเพิ่มคุณภาพชีวิต จะมีตั้งแต่สุขภาพทางเพศนะครับ sex health ความเครียดเรื้อรังมีหรือไม่มีอาการก็ได้นะครับเพราะว่าการการชดเชยความเครียดหรือว่าความผิดปกติในแต่ละคนเนี่ยมันมีเรื่องของแบบพันธุกรรมมันมีเรื่องของเอ่อสารอาหารมันมีเรื่องของโรคประจำตัวหรือสมดุลร่างกายอื่นๆด้วยเนี่ยที่เข้ามาเป็นองค์ประกอบว่าทำให้คนคนนึงมีมีปัญหาหรือไม่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องฮอร์โมน
สำหรับปัจจัยนะคะที่ทำให้เกิดการไม่สมดุลของฮอร์โมนในเพศหญิงนะคะ ก็มีตั้งแต่เรื่องของ nutrition เรื่องของสารอาหารนะคะ เรื่องของสารพิษในร่างกายนะคะ เรื่องของการที่เรารับฮอร์โมนจากสิ่งแวดล้อม โดยที่เราไม่เคยรู้ตัวเลยค่ะ อย่างเช่นผลิตภัณฑ์พลาสติกต่างๆ ที่เราไม่เคยรู้เลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นฮอร์โมน disruptor นะคะ นอกจากนี้ค่ะ การใช้ยาหรือผลิตภัณฑ์บางตัวนะคะ เช่นบางคนเนี่ยใช้ยาคุมกำเนิด หรือว่าใช้ฮอร์โมนก็มีผลค่ะที่จะทำให้ฮอร์โมนเนี่ยมันไม่สมดุลค่ะ หมอยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นเวลาที่จะมีประจำเดือนค่ะ บางคนก็จะมีอารมณ์ที่ค่อนข้างน้อยใจหรือว่าเหวี่ยงขึ้นมาได้หรือว่าเซนซิทีฟนะคะ ตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นการเปลี่ยนแปลงของระดับฮอร์โมนที่ไม่สมดุล หรือคุณแม่หลังคลอดค่ะ ก็จะมีปัญหาเรื่อง mama blue baby blue นะคะ ตรงนี้ก็เป็นเรื่องของฮอร์โมนที่ไม่สมดุลค่ะ
อย่างผู้ชายนะครับที่เข้ามาปรึกษาบ่อยๆ มีตั้งแต่สุขภาพทางเพศนะครับ sex health ที่ลดลงอัณฑะอาจจะมีความผิดปกติที่อัณฑะก็ได้ที่ผลิตฮอร์โมนได้น้อยลง หรือว่าอาจจะเป็นความผิดปกติที่ระบบสื่อสารระหว่างสมองต่อมใต้สมองลงมาที่อัณฑะที่เข้ามาเป็นองค์ประกอบว่าทำให้คนคนนึงมีมีปัญหาหรือไม่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องฮอร์โมน
ชี้แจงอย่างนี้ละกันค่ะว่ากลุ่มคนไข้ที่มีหน้าอกเนี่ยใหญ่ขึ้นที่มีหน้าอกอะนะคะ เวลาที่ระดับฮอร์โมนลดลงอย่างรวดเร็วอย่างเช่นกลุ่มใกล้วัยทองเนี่ยค่ะก็จะมีหน้าอกที่แฟบลงเนี่ยนะคะ แต่ว่าไซส์ของหน้าอกเนี่ยนะคะไม่ได้ขึ้นโดยตรงกับเรื่องของฮอร์โมนเป็นหลัก อาจจะมีเรื่องของพันธุกรรมนะคะ เรื่องของ ไขมันในร่างกายประมาณอย่างนี้ค่ะ
เป็นอันนึงซึ่งเราเจอบ่อย เจอได้ค่อนข้างบ่อยเลยนะครับ แล้วก็อาจจะมีความผิดปกติของฮอร์โมนหรือไม่ก็ได้ ครึ่งหนึ่งเนี่ยอาจจะมีความผิดปกติของฮอร์โมน ฮอร์โมนเพศชายเนี่ยเทสโทสเตอโรนเนี่ยมันสามารถจะเปลี่ยนเป็นฮอร์โมนเอสโตรเจนเนาะเป็นฮอร์โมนเพศหญิงได้ครับ ซึ่งในบางคนเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงฮอร์โมนเพศชายเป็นเพศหญิงมากขึ้นกว่าคนอื่นนะครับด้วยเอนไซม์บางชนิดที่มันทำให้เรามีเอสโตรเจนสูงขึ้นนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นสาเหตุเนาะที่ทำให้เรามีเนื้อเยื่อเต้านมเยอะขึ้นก็ได้ หรือว่าเราลดน้ำหนักยากก็ได้เหมือนเหมือนอ้วนขึ้น ผู้ชายที่กินเบียร์เยอะๆเนาะกินเบียร์เยอะๆเนี่ยจะค่อนข้างสังเกตได้ว่าจะมี เพราะว่าเราแอลกอฮอล์ในเบียร์เนี่ยก็ถือว่าเป็นปัจจัยหนึ่งที่จะกระตุ้นเอนไซม์นี้ที่จะทำให้เทสโทสเตอโรนมันโดนเปลี่ยนเป็นเอสโตรเจนมากขึ้น จะมีอาหารบางชนิดที่มีโมเลกุลคล้ายเอสโตรเจน ซึ่งทำให้ร่างกายเรารับรู้ว่ามันเป็นเอสโตรเจนก็ได้ เช่นอาหารที่เป็นถั่วเหลืองน้ำมะพร้าว อันนี้ก็ถือว่ามีโมเลกุลคล้ายเอสโตรเจน ไม่ได้บอกว่ากินไม่ได้นะ แต่ว่าบางครั้งเรากินแต่อาหารนั้นอย่างเดียวเลยเป็นเวลานานๆทุกวันทุกวันในบางคนที่พันธุกรรมในการขับฮอร์โมนหรือว่าเปลี่ยนแปลงฮอร์โมนไม่ดีเนี่ยอาจจะมีผลได้นะครับ แล้วก็ต้นเหตุอีกอันนึงซึ่งเราเจอบ่อยเลยก็คือพลาสติกคือสารพิษ พลาสติก บี พี เอ เนี่ยเราถือว่าเป็นโมเลกุลคล้ายเอสโตรเจนหรือว่าเรียกว่าซีโนเอสโตรเจนคือเป็นเอสโตรเจนเทียมที่เข้ามาปนเปื้อนในอาหารแล้วก็สามารถเข้าสู่ร่างกายแล้วก็อาจจะทำให้รบกวนระบบฮอร์โมนของร่างกายได้นะครับ
สำหรับการตรวจฮอร์โมนค่ะ เพื่อให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดนะคะ ก็จะแนะนำว่าให้มาตรวจเนี่ยวันที่ ยี่สิบเอ็ด หลังจากที่มีประจำเดือนวันแรกค่ะ ทั้งการตรวจในเลือดแล้วก็ตรวจในปัสสาวะนะคะ แต่บางคนค่ะอาจจะไม่ได้สะดวกที่จะเข้ามาในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เลย หรือบางคนเนี่ยประจำเดือนมาไม่ตรงนะคะ เราก็จะสามารถที่จะเลือกตรวจในวันที่สะดวกได้ แล้วก็ใช้ในเรื่องของ range นะคะ ค่าตามวันที่มาตรวจเอานะคะ ในการประเมินผลในการรอผลนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สามถึงห้า วันค่ะสำหรับการตรวจจากเลือดนะคะ
ปัสสาวะเนี่ยอาจจะให้ข้อมูลเชิงลึกลงไปมากกว่าการตรวจเลือดนะครับในบางรายอาจจะจำเป็นต้องใช้นะครับซึ่งอาจจะใช้เวลาประมาณสัก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์แล้วได้ผลกลับมาก็เหมือนกันก็มาคุยนะครับวางแผนการรักษานะครับการป้องกันกับคุณหมอต่อไป
สำหรับคนไข้ค่ะที่อยากจะเริ่มดูแลเริ่มต้นดูแลสุขภาพนะคะสำหรับโปรแกรม Balance Hormone เนี่ยก็จะเป็นการตรวจฮอร์โมนเพศนะคะอาจจะตรวจเพื่อเริ่มต้นนะคะหรือบางคนค่ะต้องการจะตรวจนะคะสมดุลฮอร์โมนในหลากหลายระบบนะคะโปรแกรม Complete Hormone เนี่ยนะคะก็จะดูได้ทั้งฮอร์โมนเพศนะคะต่อมฮอร์โมนไทรอยด์นะคะแล้วก็ฮอร์โมนต่อมหมวกไตค่ะหรืออีกโปรแกรมหนึ่งค่ะก็คือถ้าเกิดคนไข้เองนะคะอยากจะดูเสริมในเรื่องของสารอาหารที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสมดุลฮอร์โมนค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวิตามินดีหรือว่าซิงค์นะคะที่จะเกี่ยวข้องกับสมดุลฮอร์โมนแล้วก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการนอนหลับหรือว่าเรื่องของการลดน้ำหนักหรือเรื่องของความเครียดนะคะก็อาจจะดูโปรแกรมนี้ได้ค่ะคนไข้ค่ะที่มีปัญหานะคะในเรื่องของ Sex Health เนี่ยนะคะการตรวจฮอร์โมนกลุ่มโปรแกรม Sex Health เนี่ยก็จะช่วยไขปัญหาได้นะคะเพื่อที่จะดูสมดุลว่ามีปัญหาตรงไหนนะคะหรือคนไข้ที่มีปัญหาเรื่องการนอนหลับค่ะโปรแกรม Sleep Better เนี่ยนะคะก็จะตรวจเรื่องฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับการนอนหลับค่ะ
อาจจะต้องดูปัญหาโดยรวมทั้งหมดนะครับเพราะว่าฮอร์โมนเนี่ยมันส่งผลซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นเราอาจจะหาต้นเหตุจริงๆที่เราจะแก้เบื้องต้นเลยแน่นอนเราเราก็ต้องใช้เรื่องการปรับไลฟ์สไตล์นะครับทั้งเรื่องการรับประทานอาหารปรับการรับประทานอาหารการออกกำลังกายการบริหารจัดการความเครียดหรือว่าเพิ่มคุณภาพการนอนหลับอันนี้เราเราเราคุยทุกเคสอยู่แล้วนะครับซึ่งแต่ละเคสเนี่ยอาจจะมีคำแนะนำเรื่องไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างกันนะครับตามผลของฮอร์โมนที่ผิดปกติแต่ละชนิดนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยอาจจะมี option อย่างอื่นในการช่วยมีมีตัวเลือกอื่นในการช่วยร่วมรักษาเรื่องของการฟื้นฟูหรือว่าการปรับฮอร์โมนนะครับอาหารเสริมหรือสารอาหารบางชนิดที่เราอาจจะต้องใช้เยอะมากขึ้นกว่าปกติหรือน้อยลงกว่าปกติจะใช้ฮอร์โมนไหมอันนี้อาจจะต้องคุยกันยาวนิดนึงนะครับ
<laughs> ผู้หญิงกับฮอร์โมนค่ะก็มีความเกี่ยวข้องแล้วก็มีความสัมพันธ์กันอย่างมากนะคะ อย่างปัญหาที่หมอพบบ่อยเลยค่ะ ก็จะมีเรื่องของ พี ซี โอ เอส ถุงน้ำในรังไข่ที่มาปรึกษาบ่อยมากแล้วก็เยอะมากนะคะ หรือว่ากลุ่มที่แบบมีอาการเหวี่ยงก่อนมีประจำเดือน รวมไปถึงบางคนค่ะกังวลเรื่องของผิวนะคะ หลังๆมานี้เนี่ยทุกคนเริ่มจะรู้แล้วว่าเรื่องของการรักษาสิวเนี่ยมันจะต้องเริ่มรักษาจากภายใน ไม่ใช่แค่เรื่องของการไปกดสิวทายาสิวหรือกินยากดสิวอย่างเดียวนะคะ นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีเรื่องของปัญหาความเครียดที่ส่งผลต่อฮอร์โมนค่ะ แล้วก็ไม่ใช่แค่ผู้ชายนะคะ ที่มีปัญหาเรื่องของ sex health ค่ะ ผู้หญิงอย่างเราค่ะ ก็มีปัญหาเรื่องของ sex health ที่เริ่มเข้ามาปรึกษาหมอเยอะขึ้นมากๆเลยค่ะ
เรื่องฮอร์โมนเนี่ยมันเป็นเรื่องซับซ้อนเนาะเรื่องใหญ่อาการก็มีตั้งแต่หัวจดเท้าเลยเราไม่รู้ว่าต้นเหตุจริงๆมันคืออะไรก็สามารถจองคิวปรึกษากับคุณหมอที่ ดับเบิลยู ไนน์ Wellness ผ่าน HDmall dot co dot th ได้นะครับ
เอช ดี สุขภาพดี เริ่มต้นที่นี่